สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวนิตยา ปาณี ชั้นมัธยมศึกษาปีที่6/5 เลขที่ 33 ค่ะ แขกรับเชิญของเราในวันนี้ก็คือ
สวัสดีค่ะ กระผมเด็กชายพิตินันท์ ปราณี อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1/6 ค่ะ
เรื่องของการวัดการกระจายสัมบูรณ์นะคะ การวัดการกระจายสัมบูรณ์หมายถึงการวัดการกระจายของข้อมูลเพียงชุดเดียวเพื่อดูว่าค่าจากการสังเกตแต่ละค่าของข้อมูล มีความแตกต่างกันมากน้อยเพียงไรนะคะ การวัดการกระจายสัมบูรณ์ที่นิยมใช้นะคะมีอยู่ 4 แบบนะคะ ได้แก่พิสัย ส่วนแบ่งเบนคอไทน์ส่วนแบ่งเบนเฉลี่ย ส่วนแบ่งเบนมาตรฐานนะคะ เราก็จะยกตัวอย่างเป็นของพิสัยนะคะ การหาพิสัยของข้อมูลที่ไม่แจกแจงความถี่นะคะ ก็จะเป็นพิสัยของข้อมูลก็คือ ค่าที่ใช้วัดการกระจายของข้อมูลที่ได้จากผลต่างระหว่างค่าจากการสังเกตที่มีค่าสูงสุดและค่าต่ำสุดค่ะ ดังนั้นนะคะ ค่าพิสัยเท่ากับ x max ลบ x min นะคะ เมื่อ x max เป็นค่าจากการสังเกตที่สูงสุดนะคะ ส่วน x min เป็นค่าจากการสังเกตที่มีค่าต่ำสุดนะคะ จากตัวอย่างนะคะ การหาพิสัยของข้อมูลที่ไม่แจกแจงความถี่นะคะ ตัวอย่างที่1นะคะ จงหาพิสัยของคะแนนต่อไปนี้ 25 12 30 17 7 17 20 16 ค่ะ วิธีทำนะคะ พิสัยเท่ากับค่าสูงสุดลบค่าต่ำสุดหรือ x max ลบ x min นั่นเองค่ะ พิสัยนะคะเท่ากับ 30 30 คือเลขที่มีค่าสูงสุดนะคะ ส่วน 12 นะคะ มีค่าที่ต่ำสุดนะคะ ก็จะเป็น 30 ลบ 12 นะคะ พิสัยนะคะเท่ากับ 18 นะคะ ดังนั้นพิสัยของข้อมูลชุดนี้คือ 18 ค่ะ ต่อไปก็จะมาสอนน้องทำแบบฝึกหัดนะคะ จากโจทย์นะคะ ให้หาพิสัยของข้อมูลต่อไปนี้นะคะ ก็จะมี 106 123 110 131 127 118 และ 109 นะคะ แบบฝึกหัดนะคะ โจทย์ให้หาพิสัยของข้อมูลต่อไปนี้ 106 123 110 131 127 118 และ 109 วิธีทำนะคะ พิสัยเท่ากับค่าสูงสุดลบค่าต่ำสุด พิสัยค่าสูงสุดเท่ากับอะไรคะ
131ค่ะ
131 นะคะ ลบด้วยพิสัยค่าต่ำสุด ค่าต่ำสุดคือเลขอะไรคะ
106ค่ะ
ต่อไปนะคะ พิสัย เท่ากับ จากค่านะคะ 131 ลบ 106 เท่ากับเท่าไหร่คะ
25ค่ะ
ถูกต้องค่ะ ดังนั้นนะคะ คำตอบของพิสัยข้อมูลต่อไปนี้คือ 25 ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณ